พี่น้องมาต้มมาม่าให้สาวน้อยก่อนนะคะ ต้มมามงมาม่าให้สาวน้อยยามเช้านะคะ ทุกคนค่ะเข้าครัวก่อนเด้อ ข้าวโหมด ข้าวโหมดเข้าครัว เข้าครัวเข้าครัว
แม่ ถ้าต้มเสร็จแล้วเอาน้ำออกนะ
ค่ะ
เอาน้ำออก
อ่าเพิ่นบ่เอาน้ำลายพี่น้องเพิ่นเอาน้ำออกเนาะ
เอาน้ำออกว่าเอาน้ำตาย
อ่า เอาน้ำออก
น้ำออกออก
สุดก็ได้เนาะพี่น้องหัดไว้ก่อน สุดหัดไว้ก่อน <coughs> สุดขายาวมื้อนี่ ใส่สบายเป็นผ้ายืดพี่น้องอืม ใส่อยู่บ้านอยู่เมืองเฮานี่แหละ อยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่เมืองเฮานี่แหละ ใส่ไปเลยนะคะทุกคน มันบ่ฮ้อนเด้พี่น้องคือทรงฮ้อนบ่ฮ้อนเป็นผ้า เป็นผ้าแบบจังใดล่ะพี่น้องบ่ฮ้อน ใส่ได้อยู่เป็นผ้ายืด รอ สุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้มไปเรื่อยๆ ก็สิมาล้างสองใบนี่สักก่อนจานกับถ้วย รอมาม่าเพิ่นสุกนะคะ อ่า บ้านเยอะเลย มาที่นี่พี่น้องเอ้ย ฟดแล้วเด้ฟดแล้วเด้น้ำฟดบกๆแล้ว นี่ กลับหลังหันนะคะ มาม่าสุกไว้อยู่ดอก นี่ กลับหลังหัน เส้นงามงามพี่น้องเส้นใหญ่งามแฮง ขยี้ออกให้มัน ถึกน้ำร้อนคักๆเบิ่งกันนะ เออ เบิ่งดูเส้นงามแฮง นี่ ทุกคนค่ะเบิ่ง นั่น งามอีหลีเนาะเส้นใหญ่ เส้นใหญ่เส้นเหนียวนุ่มนะคะ งามแฮง ไปก่อนนะคะ